สวัสดีค่ะ หลายท่านนะคะ ได้ชมคลิปเมื่อวานนี้ไปแล้วก็ต้องอนุโมทนามากๆเลยนะคะ ส่งกำลังใจนะคะ ยังไม่พอ ส่งกำลังทรัพย์มาด้วยนะคะ เม็ดฝนก็ไม่เคยทิ้งกันเนาะ เราอยู่ด้วยกัน เราอยู่กับกุศลด้วยกันจริงๆเลย คือแบบ มันคือดีอะกำลังใจ มีคุณแม่ท่านหนึ่ง อุ๊ย ลืมถามชื่อ แต่แบบเขาดูพุทธวจนะเรียล แล้วเขาก็ไม่เคยเจอกับตานะ แต่คือพอเจอแล้วแบบน้ำตาไหลเลยสงสาร คือแบบเห็นงานที่เราทำแล้วเราจะต้องทำ ดับเบิลอะ <laughs> คือเหนื่อย แล้วก็รีบมาให้กำลังใจ รีบมากระทำจาคะกับพระอาจารย์ โอ้โหแบบ มันคือกำลังใจจริงๆอะค่ะ มันคือการที่เราอยู่ด้วยกัน เราไม่ทิ้งกัน มันก็คือข้อธรรมอะนะ เพื่อน ไม่ทิ้งเพื่อนเนาะ ในข้อธรรมก็มีนะคะ
เป็นกำลังใจให้คุณตานะคะ เหนื่อยมากเลยคุณแม่ปฏิตานะคะ ตั้งใจนำเงิน 10,000 บาท มาช่วยพัฒนาซ่อมแซมวัดนาป่าพง เพราะว่าเราทราบข่าวจากพุทธวจนเรียล
เออ
ก็ขอให้เงินนี้ได้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาวัด
ได้
แล้วก็ซ่อมแซมวัดให้กลับมาดูสวยงามเหมือนเดิมเจ้าค่ะ
ได้ อ่าฮะ อ่าฮะ ได้
ค่ะ
ต้องขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
พัฒนานะ
สาธุค่ะพระอาจารย์
ช่วยกันช่วยกันจับ
น่าร้องไห้นะ
<laughs> นี่เป็นวิ่งแบบว่ารับ
อือฮึเออ
ค่ะ ขอให้พระอาจารย์สุขภาพแข็งแรงตลอดไปค่ะ
นะ
เป็นกำลังใจให้คุณตาและทีมงานนะคะ
เออ
ค่ะกลับลาเจ้าค่ะ
แล้วก็ วันนี้ขณะที่พูดเนี่ย ฝนตกนะคะ จะ5 โมงแล้ว ตกตั้งแต่ประมาณสัก4 โมงครึ่ง พี่ๆเขาก็ไม่ถอยสู้ ทำปรับที่ปรับหินกันอะไรอะไรที่ทำได้ก็ทำ สู้กันน่าดูเลย น่ารักจริงๆเลย แล้วก็พระอาจารย์ค่ะ ไม่พักเลยตั้งแต่เช้าเนาะ เราเจอพระอาจารย์ตั้งแต่กี่โมงคะ บิณฑบาต 6 โมงครึ่ง 7 โมง จนปัจจุบันไม่ได้พักเลย เดินตรวจงานฝนตกก็ตรวจงาน โอ้ ลืมบอกไป ตอนเนี้ย <laughs> อยู่บนหอฉันพระตะเค พระอาจารย์เมตตา ให้มาหลบฝน แต่ว่าหลบฝนแบบไหนที่ ไม่เปียกเปล่าหรอก เปียกตั้งแต่แรก เดี๋ยวเราไปกราบพระอาจารย์นะคะ แต่ก็อยากให้ทุกท่านได้เห็น พระอาจารย์หรือพ่อของเราเนี่ยนะ โอ้โห กำลังมหาศาล พระอาจารย์คะ
เออ ไม่ต้องข้ามมาก็ได้
ไม่ต้องข้ามนะคะ ขายาวไม่ถึง
<chuckles> เออ เป็นยังไง
เป็นยังไงคะฝนยังคงตก
<chuckles> ฝนยังคงตกก็
ฝนยังคงตก
เป็นธรรมดาไม่เป็นไรก็ <chuckles> กำลังทำกันอย่างขมักเขม้นนะ
จะฝนจะฟ้าจะแดดไม่เป็นอุปสรรคการทำงานเรายังคงทำอยู่
นะ <chuckles> ใช่ใช่ ก็อนุโมทนากับทุกๆเม็ดฝนทุกๆจาคะสัมปทานนะที่ ได้ร่วมกันทำมานะเยอะมากเลยนะต้องอนุโมทนาด้วยแล้วก็ได้จังหวะพอดีในการทำจุดที่ระบายน้ำจะได้รู้ว่าตรงไหนขังตรงไหนอะไรแล้วก็ทำที่ระบายให้เรียบร้อยนะ ก็ขออนุโมทนาอีกครั้งนะสาธุ
โอ้โหแบบไม่รู้จะ อยากจะพูดให้ฟัง อยากจะพูดให้ฟังจริงๆและอยากจะให้เห็นจริงๆก็เลยรีบทำภาพให้ชมให้ดูจะได้เหมือน อยู่ด้วยกัน ตลอดเวลา เอาเท่านี้นะ โอเคสำหรับวันนี้คือวันพุธเมื่อวานคือวันอังคาร นะคะสวัสดีค่ะแล้วพบกันค่ะ รักนะ <chuckles>